อันนี้ยายบัวหลวง สิมาเอาตะไคร้เห็นยังครับเนี่ย จะทำอะไรเนี่ย
หนึ่งไก่จ้ะหนึ่งไก่สมุนไพร
กำลังเตรียมกำลังเตรียมอ่ะเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ยอ่ะอันเป็นพวกผักเครื่องปรุงข้างเคียง ปลูกไว้ บ่ต้องซื้อยากพี่น้องเอ้ย เป็นข่าเป็นข่าเป็นข่าเป็นขิง เป็นตะไคร้ปลูกไว้ เอายังอีกครับเนี่ย
ใบเบาใบมะกรูดจ้ะ
ใบมะกรูดกับปลูกเองพี่น้อง
มื้อนี้สิไปนึ่งไก่บ้านจ้ะ
ไก่บ้านอบสมุนไพรบ่ครับ นี่หนึ่งไก่ สมุนไพร
เดี๋ยวมาเอากะเพราน้ำจ้ะ หักไปสิเลย หั่นตะไคร้จ้ะ
อาหารมื้อนี้ได้ซื้อจากบ้านบ่ครับเนี่ย
บ่ได้ซื้อจ้ะ สมุนไพรเก่าในสวน
แสดงว่า อาหารมื้อนี้ศูนย์ศูนย์บาท
จ้าคนน่ะกินอิ่ม <laughs> เงินบ่ได้เสีย
มื้อนี้ศูนย์บาทเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ได้ซื้อจากบาทพี่น้อง ไก่ก็บ่ได้ซื้อ เครื่องปรุงก็บ่ได้ซื้อ
หัวหนึ่งไปน้ำ
ไว้ให้หมาหัวมัน
เพื่อ แมวเพื่อหมา
นึ่งไก่สมุนไพรบ่ครับเนี่ย
จ้า แบ่งเป็นโตได้ค่ะ เพื่อกินได้หมด ไม่มักง่ายๆ
นึ่งไก่สมุนไพร
ซอสจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ไข่ ไข่ที่เขาเตรียมไว้แล้วจ้ะตำไว้แล้วก็กระเทียม
ตะไคร้กระศูนย์บาท ใบมะกรูดกระศูนย์บาทเนาะ
ใบมะกรูดจ้ะ ใส่ไปเลย
ตามด้วยใบมะกรูดใส่เป็นใบเลยก็ได้พี่น้องซีกก็ได้แล้วแต่ท่าน
ฉีกเลยจ้ะ ตัวเฮาหนึ่งโดนอยู่แล้ว สมุนไพรออกมาอยู่แล้ว
ตามด้วย
ซีอิ๊วจักหน่อยจ้ะ
มักดำใส่ดำมักบ่ดำใส่บ่ดำ
ใส่พอมีสีจักหน่อย
ตามตามใจท่านผู้กินนะครับเด้อ ตามด้วย
ผงนัวจ้ะ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อย
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
คลุกเข้าให้เข้ากันจ้ะ
ตามไปด้วย
เกลือเราบ่ต้องใส่เพราะว่าเกลือใส่กับตำใส่ตะไคร้แล้วจ้ะ
ตามไปด้วย
ตามด้วยให้มันเรียบร้อยก็ดีมัก วันนี้
นะครับ โอ้กะเพราบ่ครับ
จ้ากะเพรา
ตามด้วยกะเพรา
ลองก้นมันนี่จ้ะทั้งใบมะกรูดจ้ะ
โอ้เอาใบมะกรูดรองพื้นใบกะเพรารองพื้นครับผมพี่น้อง
จ้า
เพื่อไม่ให้มันคาวเพื่อให้มันหอมพี่น้อง
หอมได้กินสมุนไพรหลายๆ มีอหย่างหลายก็ใส่นั่นแหละจ้ะกะเพราหลายก็ใส่กะเพราหลาย
กะเพรากับบ่ได้ซื้อพี่น้อง ใบมะกรูดก็บ่ต้องซื้อ
ผัดซื้อแพงก็บ่ต้องใส่หลายเด้อ
เอาไก่วางเลยพี่น้อง
<laughs> ตามใจจ้ะ วางเลย
ไก่วางเลย ซีอิ๊วใส่ใส่แล้วบ่ครับซอสใส่แล้วบ่
ใส่แล้วจ้ะ
ยัดไปยัดไปค่าลืม
บ่ให้บ่ลืมดอก ปิดฝา จัก สามสิบนาทีสุกบ่เครือ
ครับรอจังหน่อยพี่น้อง รอการตอนมันสุกจังสิพาพี่พาน้องกินเด้อพี่น้องเด้อ ไก่อบไก่นึ่งสมุนไพรพี่น้องไผบ่เคยกินก็มาพี่น้องสูตรยายบัวหลวงมาแล้ว
สมุนไพรก็หาในสวนนี่แหละจ้ะ ตาสนิทปลูกไว้
นี่เห็ดน้ำพริกพี่น้อง เจียวมักเล่น นี่เจียวมะเขือเครือหั่นล่ะโอ้ยไม่รู้จักมะเขือเครือ ไม่รู้จักมะเล่น เจ้าก็ว่ามั่วตาซะนี่ โอ้ น้ำพริกเจียวมะเขือเทศนั่นแหละพี่น้อง บ้านผมเอิ้นมะเขือเครือ อยู่ท่าบ่อหนองคายเอิ้นมะเล่น ภาคกลางเอิ้นมะเขือเทศ นั่นแหละพี่น้องเสียดแก้ว จิ้มกับไอ้
หนึ่ง
ไก่หนึ่งสมุนไพรนั่นแหละพี่น้อง
หนึ่งไก่
กำลังเฮ็ดแจ่วพี่น้องเลย คันบ่มีแจ่วกินนึ่งไก่อบสมุนนึ่งสมุนไพรกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ต้องมีแจ่วนำ คือน้ำพริกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ้านผมเอิ้นแจ่ว
ผงนัวจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ตาม เด็ดอีกเนาะ
ตามด้วย
มะเขือเครือมะเขือเทศอะไรจ้ะ ค่อยๆได้ มันเป็นน้ำมันกระเด็นถึงตา
นี่แหละครับผมเขาเอิ้นแจ่วมักเล่น หรือแจ่วมะเขือเทศแจ่วมะเขือเครือ
หอมที่เฮาซอยไว้ล่ะจ้ะ ใส่หมดโลด
ตามด้วย
ปลา น้ำปลาจ้ะน้ำปลา
ใส่น้อยเข้มน้อยใส่หลายเข้มหลาย ใส่อะไรอีกไหมเนี่ย
น้ำปลาแดกจ้ะน้ำปลาแดก หรือน้ำปลาร้าสุกกันล่ะ
เห็ดสุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่สุกกินบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> ปลาแดกบ่สุกก็บ่อยากไหวแล้ว
บักนาวจ้ะ
ให้สุกสักหน่อยตามด้วยมะนาว
จะซีมมึงก่อน อย่ามันสมโพด
เอาได้ที่แล้วพี่น้องยกเลย อาหาร
วางไว้ก่อนปรุงหัวก่อน
ผมบอกก่อนผมว่า เป็นได้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ไก่อบ สมุนไพรหรือไก่นึ่งสมุนไพร ในราคาจากบาทราคาศูนย์บาท
ศูนย์บาทจ้ะ
ไปไปดูไปดูไปดู ว่าไก่อบสมุนไพรและไก่นึ่งสมุนไพรเป็นยังไงพี่น้อง ในราคาศูนย์บาทรสชาติเป็นยังไงแซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บเนาะ
สุดยอด
มาได้กินข้าวน้ำมาเด้อบัด
กับข้าวมานี่ เบิดจะบาทครับมานี่
บ่ได้เสียจักบาทจ้ะ
อืม
อันนี้ของหวานจ้ะของหวานก็บ่ได้เสียจ้ะของหวานอยู่ในสวนเจ้าของ
ฟรี ของเจ้าของอันนี้ด้วยครับ
<laughs> อันนี้ก็ของหวานเจ้าของจ้ะ
อันนี้ก็ของหวานเจ้าของอีกฟรีอีก อันนี้ได้ซื้อบ่ครับพักนี่
พี่ บัวจ้ะนี่สวนหมด
ส่วนกาแฟอีก น้ำพริกนี่กาแฟบ่ครับ
ปีจ้ะ
ฟรีศูนย์บาทอีก ไก่หนึ่ง
อ่า
สมุนไพรไก่หนึ่งสมุนไพรกับฟรี
จ้ะ
นี่ด้วยครับ
นี่ดองบักลิ้นไหมสิมาลองกินกับแจ่วเบิ่งจ้ะ
ดอกมะลิไม้
จ้ะ
รสชาติแซ่บ
มีมีสองรสจ้ะสองรส
อันนี้ก็ศูนย์บาทคือกันครับผมพี่น้อง
อืมสิมาซีมเบิ่งมื้อนี้
สรุปแล้วอาหารมื้อนี้บ่ได้เสียจักบาทพี่น้อง
แซ่บบ่ แม่นจ้ะ
รสชาติดีสุดยอดแซ่บไก่นึ่ง
สมุนไพร
สมุนไพร
กินกับข้าวเหนียวนี่แหละจ้ะมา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 
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง แถมยังตีนดำอีกพี่น้อง
ไก่ตีนดำ
ไก่ ไก่หนึ่งสมุนไพรตีนดำ
ล่างบ่ออก <laughs> ล่าง
<laughs>
ล่างกันล่างไปเห็นแต่กระดูกได้นี่
อ่ะซิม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 ปันพี่ปันน้องบังเนาะซิมปันพี่ปันน้องบังเนาะ
เด้อซีมังลินไหมลองกันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แบบเปรี้ยวร้ายเนี่ย
อ้าววางลงเลยซิม
มันจะเปรี้ยวสักไหน
ซิมดูซิมดู เป็นไงครับ
อันนี้เปรี้ยวน้ำ
เออเอาโอเคตัวนั้นโน้มบาทเลย
หมอหมอกินกับกับขนมจีนจ้ะ อันนี้ อันนี้กับปรุงนี่ อันนี้สิใส่เกลือหลายกับน้ำตาลจ้ะ
ครับเอาซิม แซ่บ
อันนี้เยี่ยมกว่า
บ่
เพอเขาบ่มักสมหลาย
เอาซิมนี่พี่น้องบางหนูไก่นี่หนึ่งสมุนไพรนี่
จำแจ่วกันด้วยจ้ะเด้อ ข่าหนึ่งจ้ะ สมุนไพร อันนี้ ยังนอนลืมซื้อ
ผักหุ่มอีลุ่ม
ผักอีหุ่มหรือมะลุมอะไรจ้ะยอดผักอีหุ่มหรือยอดมะลุมจ้ะ
ผักอีหุ่ม เอาซีมไก่ฟรีหมูนุครับไก่ศูนย์บาทหมูรสชาติเป็นยังไงไก่นึ่งสมุนไพรเนี่ย
ไก่ก็เด้อฮ้อน
ไก่ไก่บ้านพี่น้อง
ไก่บ้านจ้ะ
ไก่เองเลี้ยงเองกินเองพี่น้องบ่ต้องเสียเงิน
ฮ้อนได้เนาะแซ่บ จิ้มกันเด้อ พอดีจ้ะพอดีอร่อย
โอ้ยสุดยอด
แซ่บนุ่มพอดี ไม่เหนียวเกินไป มามาผู้ใดอยากกินน้ำมาเด้อ
มา
อันนี้แจ่วปลาแดกบองจ้ะ
เอาคลิปนี้ก็ขอจบนะครับเด้อขอขอบคุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับ